ของก็พร้อมแล้วพร้อมที่จะแกงแล้วนะจ้า ปลาหมอโลครึ่ง ใช้เครื่องแกงส้ม2 ขีด นี่ถุงละประมาณ1 ขีดนะจ้า กะปิ แกงกับมันขี้หนูแล้วก็อันนี้เขาเรียกมะม่วงเบานะ มะม่วงเบามะม่วง3 ฤดูแล้วแต่เรียกนะ มันขี้หนูนี่ทำยากอยากยาก ใช้มะนาว แกงกับมะนาว มาแกงส้มปลาหมอกับมันขี้หนูแกงแบบใต้ๆกันจ้าทุกคนไปเลยไปแกงกับสาเลยจ้ะ แมงวันก็มันชอบนะ เรามาเริ่มแกงกันเลยจ้ะอันดับแรกใส่เครื่องแกงเครื่องแกงสาใส่เยอะนะเพราะปลาโลครึ่งและปลาหมอต้องแกงให้เข้มข้นจ้ะไม่อย่างนั้นมันคาว ใส่ไปเลยไม่ต้องรอน้ำเดือดนะคะ ใส่เครื่องแกงเลย แต่พอใส่เครื่องแกงแล้วเนี่ยต้องรอให้น้ำเดือด ก่อน ค่อยเติมไอ้นู้นใส่ไอ้นู้นใส่ไอ้นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะจ๊ะทุกคน น้ำเริ่มเดือดแล้วจ้ะ จะใส่มันขี้หนูก่อนใส่มันก่อนจ้ะไอตัวนี้มันแข็งต้องเคี่ยวนานจ้ะใส่มันขี้หนูไปก่อน ต้มก่อนนะจ๊ะ มะม่วงยังไม่ใส่เด้อมะม่วงใส่หลังสุด เครื่องแกงส้มนี้รสจัดเผ็ดมาก แกงส้มหรือว่าแกงเหลือง ปลาหมอตาปลาหมอไทยอะมันขี้หนูเนาะ เคี่ยวมันขี้หนู ให้มันเดือดสักพักแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เริ่มเดือดแล้ว ลงมาใส่ปลากันเลยจ้ะปลาเยอะปลาเยอะมากปลาเยอะมาก ปลาหมอไทยนะ ไม่ใช่ปลาหมอเทศนะจ๊ะ มีตัวเล็กๆอย่างนี้2ตัวนะ รอให้เดือดนะคะทุกคน แกงหม้อใหญ่อย่างนี้ต้องใช้เวลาจ้ะ แกงเยอะเผื่อพี่ด้วย เผื่อพี่เข้าที่สำนักงานด้วย สองบ้านกินสองบ้านนะแกงสองกินสองบ้าน เบลอเบลา เดี๋ยวคอยดูตอนเดือดแล้วนะจ้า เริ่มเดือดแล้วจ้า เริ่มเดือดก็น่าจะเริ่มสุกแล้วจ้า เติมน้ำมะนาว เติมดูก่อนถ้าไม่เปรี้ยวใส่อีกค่ะ ขอชิมรสชาติเด้อ ไม่ค่อยเปรี้ยว เผ็ดได้ เปรี้ยวยังไม่ค่อยเปรี้ยวเดี๋ยวขอเติมมะนาวอีกสัก3ลูกนะจ๊ะ ใส่น้ำตาล น้ำปลานี่ใส่ไม่เยอะนะคะ เครื่องแกงเค็มกะปิเค็ม ใส่น้ำปลาแค่1ช้อนก่อน แกงส้มนี่ต้องเติมน้ำปลาจ้ะ เติมน้ำปลากับเกลือจ้ะ เติมซอส เติมอะไรมันจะเพี้ยนจ้ะ แกงส้มใต้นะจ๊ะ ขอพี่ชู ใส่พี่ชูนะคะ ก็จะแกงเน้นคล้ายๆรสชาติต้มยำเลยอ่ะ เหมือนกับต้มยำ จะเอารสชาติคล้ายต้มยำเปรี้ยวๆเค็มๆ จะไม่หวาน ปลาเริ่มลอยไปแล้วแปลว่าปลาสุกแล้วจ้า นี่คือมันขี้หนูเนาะ ปลาเริ่มสุกแล้วจ้ะ ถ้าลอยแล้วสุกแล้วจ้ะ เครื่องแกงส้มก็มีพริกหอมกระเทียมนะ พริกหอมกระเทียมขมิ้น เกลือ กะปิ ใส่ต้นหลัง ถ้ามีเครื่องปั่นก็ใส่ปั่นเลย จะเอาเผ็ดขนาดไหนเราก็ใส่พริกเอา ใส่แต่พริกหอมกระเทียมเอา ถ้าให้เผ็ดเยอะก็ใส่พริกเยอะ ให้เผ็ดน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะ ก็แค่นั้นเองเครื่องแกง พริกหอมกระเทียมขมิ้นเนาะ เครื่องแกงใต้แกงส้ม แล้วเติมปรุงรสตามชอบ พอเราแกงเสร็จแล้วเราปรุงรสตามชอบแล้ว เอาไม่กินหวานไม่ต้องใส่น้ำตาล ถ้ากินหวานก็ใส่ บางคนก็แกงก็ไม่ใส่น้ำตาลนะแกงส้ม แต่สามีบ้างไม่มากแต่ใส่บ้าง ปลาหมอแม่แม่ไม่หือใหญ่แรงแรงรอย ปลาแม่เต็มกระทะเลยจ้า คนอยากได้เลยปลานี้ปลาหมอตัวมันใหญ่จ้า ขอชิมรสชาติอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ๋อ ทำไมออกรสอย่างนี้รู้แล้ว ไม่ได้ผ่าท้องปลา เราไม่ได้ผ่าท้องปลา เพราะว่าในท้องมันมีมันเยอะสาเลยไม่ผ่า มันจะออกขมๆนิดๆ ว่าความขมมาจากไหนนึกไม่ออก เราไม่ได้ผ่าท้องปลานะจ๊ะ ขมมีขมอำลำอำลำนิดๆจ้า พอรู้จ้ะ เดี๋ยวเคี่ยวสักพักนะจ๊ะ ปลาตัวใหญ่ มะม่วง มีแตงเปรี้ยวหนึ่งลูกสาใส่ไปด้วยจ้ะ ใส่มะม่วงเบาลงไป ใส่มะม่วงเบาแล้วก็ใช้เวลา ใส่มะม่วงเบาแล้วก็ใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 นาทีสาจะปิดแก๊สแล้วนะจ๊ะ ถ้าเคี่ยวนานมะม่วงเบามันจะเปื่อยจ้ะ แกงส้มสาก็เสร็จแล้ว พร้อมทานนะคะ ปลาหมอตัวบิ๊กใหญ่ๆจ้า ไหนมันขี้หนูมาโชว์หน้าหน่อยที่เธอ มันขี้หนูไม่เจอเลยอ่ะ หามันขี้หนูเนาะ <laughs> แกงส้มก็เสร็จแล้วจ้า แกงส้มปลาหมอ ปลาหมอไทยกับมันขี้หนู สีสวยมาก สีสวย สีเหลืองอองลอง ดูปลาหมอ ดูแม่ปลาหมอ โอ้โห นี่แม่ปลาหมอนะ แม่ปลาหมอนะจ๊ะ นี่ก็แม่ปลาหมอนะจ๊ะ แม่ใหญ่ๆจ้ะ สองแม่ครึ่งกิโลจ้ะ แกงส้มปลาหมอไทยใส่มันขี้หนูจ้า ใส่มะม่วงเบาใส่มันขี้หนู อร่อยเวอร์ค่ะ ได้แล้วค่ะ ใครเข้ามาช่องสาฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะจ๊ะ ฝากแกงส้มปลาหมอใส่มันขี้หนูด้วยนะคะทุกคน ทำตามได้เลย คนแกงใต้นะ สำหรับคนใต้นะ ที่ว่าแกงใต้นะ ภาคไหนก็ได้แต่ว่าถ้าจะทำแกงใต้ทำตามคลิปสาได้เลยจ้ะ อร่อยแน่นอน ความร้อน มันร้อนนะ